สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมกับผลิต THAI CLEANROOM กันนะครับวันนี้จะเอา DuctCalculator หรือ duct สไลด์ให้ดูนะครับเป็นพลาสติกกันน้ำนะครับของเราเองนะครับนี่ยืดหยุ่นได้นะครับเด้งได้นะครับอ่ะโอเคสวยงามสเกลชัดเจนนะครับอ่ะวันนี้จะมาบอกว่าเราดูประมาณไหนคร่าวๆก่อนนะอ่าวิธีใช้งานเนี่ยเรามีคลิปอยู่แล้วเราไปลองเลื่อนดูนะครับในทุกช่องทางนะครับหรือเดี๋ยวผมจะทำคลิปใหม่เพิ่มเติมให้อีกทีแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้นะครับก็ใช้เป็นคู่คู่นะครับก็ velocity คู่กับ ซี เอส เอ็ม นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเอ่อ friction loss ต่อร้อยฟุตนะครับอ่าต่อกับ ซี เอส เอ็ม นะครับก็ใช้เป็นคู่กันนะครับสมมติว่าเรากำหนดความเร็วลมอ่าอยู่ที่เอ่อสักห้าพันนะครับก็จะได้ความเร็วเอ่อคู่กับความเร็วลมเจ็ดร้อยสมมตินะครับเราก็จะมาเลือกไอ้ตัวเข้ากลมเนี่ยเห็นไหมได้ได้สามสิบกว่านิ้วนะครับพอด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเอ่อข้อเหลี่ยมเนี่ยไม่ต้องแปลงเลยดูในนี้ได้เลยนะครับอ่านอย่างเช่นตรงเนี้ยเราก็มาอ่านอย่างเช่นเราบอกหลักการท่อเหลี่ยมเนี่ยต้องต้องพยายามให้มันเป็นจัตุรัสใช่ไหมแล้วก็สมมติเราจะสักสี่สิบคูณสามสิบเนี่ยหรือสี่สิบสอง สามสิบอย่างเงี้ยยกตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะฮะส่วนขวามือเนี่ยก็เป็นวิธีเซตนะครับที่เป็นมาตรฐานเขาแต่ว่าเราไม่ต้องอ่านตรงนี้ก็ได้ไปดูในคลิปผมมาผมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับตัวนี้นี่มาปุ๊บก็จะเป็นด้านหลังตัวนี้เป็นเอ่อ ความเสียดทานที่ผิวนะครับแต่ละวัสดุนะครับก็เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มผมอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเราเป็นเอ่อเป็นเป็นกัลวาไนซ์อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับก็ใช้ไปเลยด้านหน้าเมื่อกี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ recommend recommend เอ่อ maximum duct velocity นะครับก็จะมีบอกไว้อยู่ fan outlet เท่าไหร่ main duct branch duct ต่างๆนะครับแล้วก็ใน residential school theater โรงหนังอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับใช้ความเร็วลมอยู่เฉลี่ยประมาณเท่าไหร่เขาก็จะบอกไว้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มอีกทีนะเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปสอนเพิ่มเติมนะครับมีของนะครับทักมาได้ครับ